สวัสดีค่ะ แม่ผึ้งมาแล้ว ปูเสื่อรอนาริตะไลฟ์รอบที่ 32 แม่ผึ้งมาแล้วดูชุดไปฟังลำซะก่อน <laughs> เมดฟังลำบ่นี่ แม่บ้าน แม่บ้าน แม่บ้านลูกสามเซียนซ่าจ้าดูชุดซะก่อน ชุดไปฟังลำเด้อเดียงซ้อมแอลซ้อมแอลซ้อมแอลเด้อเดียงดังรอท่านผู้ชมส่งกาแฟกินก่อน กาแฟนาริตะจ้า หนีบกรรไกรก่อน กาแฟนาริตะ จวดจ้าดฟาดบึ้ม จวดจ้าดฟาดบึ้ม เพราะว่าเราจะอยู่ดึกอยู่ดื่นวันนี้อุ้ยเสียงลูกเสียงเต้า <laughs> เสียงลูกเสียงเต้า เสียงดังเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ กาแฟนาริตะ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  แก้วเหลือสี่ใบหยาดกัน แก้วของแถม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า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  อ่านโปร2แถม1ไม่มีเด้อพี่น้อง มีเป็นโปรแถมแก้วเซรามิก มูลค่า199 บาทอะติบ่แม่นใบนี้เด้อพี่น้อง อันนี้แก้วแม่ผึ้งเอง <laughs> แก้วพลาสติก แก้วพลาสติก สวัสดีคุณผุสดีค่ะ สวัสดีคุณทองคำขาว พร้อมแล้วยังจ้า นาริตะไลฟ์รอบที่32เด้อกินกาแฟนาริตะ เด้อเดียงดางซ้อมแอร์รออุ้ยแอบแม่แอบหน้าสดหน้าใสข่อย แอบหน้าสดหน้าใสซาผมเปียกอยู่นี่ มาแล้วมาแล้วเด็กๆ แม่ผึ้งมาแล้ว ใครจะดูไลฟ์สดกับแม่ผึ้ง
แม่ช่วยด้วย
เอาแท็บเล็ตมาดูไลฟ์สดกันไหม
ด้วย
ไหนถาดข้าวลูก เตรียมกับข้าวกับปลาก็แน่กาแฟ no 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 ไม่ทำกันแม่มาแล้ว เดี๋ยวแก้วแม่แตก เชิญถอยครับเด็กๆมาแล้วมาแล้วเพื่อนๆอ่ะเปิดเพลงเต้นเปิดเพลงเต้น
โอ๊ย
เอาแท็บเล็ตมาเร็วมาฟังหมอลำ
ไปหาแม่สิพอเพียง
ป่ะป่ะหมูพี่เอาแท็บเล็ตมาสิอ่ะเด้อเรียงดังค่ะ
อุ้มพอเพียงหน่อย
จ๋าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
อุ้มพอเพียงหน่อย
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพอเพียงกับแม่ผึ้งจ้า
แม่ อุ้มพอเพียงหน่อย
อ่ะอุ้มลูกก่อนอุ้มลูกอุ้มลูกโชว์ก่อนป่ะ
นะคะ
เด้อเดียงดังวางไว้ตรงนู้นโอ้หล่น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 ไม่โซนบนพื้นก็ได้ลูก
ค่ะ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
ดังเดือดยังเดือดยังดังเดือดยัง
ตีลังกาตีลังกาตีลังกาปากปิ่นปุ๊บปุ๊บตีลังกาหาซ้อมแอวซ้อมแอวก่อน
ยาเดียง
งัดตังงัดตังงัดตังงัด
ตัก งัดงัด
งัดตังงัดตังงัดตัง งัดตังงัดตังงัดตังงัด อยากจะสวนเจ้าไปลงทงลงทา
เพียง
ฮะ
อยากขี่ขาแม่
ว้ายขี่ขาแม่แม่ก็ดับอันนี้สิสวัสดี5 ล้านคนดู
เพียงอยากขี่ม้า
สวยค่ะพี่คืนนี้จวด
แม่พอเพียงอยากขี่ม้า
กทมหนาวไหม
แม่พอเพียงอยากขี่ม้า
ที่เชียงใหม่หนาวมากโอ้หนาวม่วนค่ะม่วนม่วนม่วน
พอเพียงอยากขี่ม้า
อ่ะขี่กอมากอบกอบ งัดตังงัดตังงัดตังงัด
งัดงัดงัด
งัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัด ขี่ม้ากับกบเตรียมฟังลำเดี๋ยวระวัง เราต่อเชื่อมปลั๊กเนาะต่อเชื่อมปลั๊กจอใหญ่รอท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วบอกเอา มาแล้วแม่พึ่งหมายถึงว่านาริตะไลฟ์มันมาแล้วยังเอิ้นข่อยเลยเด้อข่อยค้าอะไรสดข่อยค้าหาเขาให้ลูกกินเออมันมาเราไป ซ้อมเอวไว้ก่อนตาดาดาดา ดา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  ดาดา พี่7 ล้านคนดู สวัสดีสวัสดีกินกาแฟนาริตากรจ้านี่ตะแนว ข่าวหูก้อนลูกจะไม่ให้กล่อมอีก <laughs> นะเออ ซื้อตั๋วยังซื้อตั๋วยัง ซื้อตั๋วนาริตะหลายอย่าง ขนมพร้อม แล้วกินขนม มันสิจอยไห้บนนี่มันโมเมนยาลดความอ้วนเด้อกาแฟ กาแฟเพื่อสุขภาพจ้าโอ้โอ้โอ้ ขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยขับถ่ายเด้อพี่น้อง ข้างหลังอ่ะ พื้นต้นไม้ต้นไหลเหรอจ้ะ บอนแม่พึ่งงามงามพี่น้องคุณยุ้ยไก่ <laughs> ใบเพ้อเวอร์บักไง อยู่ลำโพงซ้ายงัดจังงัด เชียร์น้องเต้ยเนาะ <laughs> เชียร์น้องมิมี่สิ
ข้างนอกมันมืดนิดเดียวนะ
ยังเออ น้อง คู่จิ้นคู่พี่น้องเขาจะมีคนเชียร์หลายแล้ว เอาเชียร์คนเดี๋ยวบ่ค่อยมีคนเชียร์ <laughs> ต้นกระเจ้าน่ะนะพี่แม่เพิ่งขี่สงสารเนี่ย ทั้งไหนเขามีกกมีแก่งมีอัน
นี่ของ
กลุ่มเขาก็ดีแล้วล่ะ สนับสนุนศิลปินทุกคนเนาะ ฮ่าฮ่าหัวหยางน้องเนยสี <laughs> น้องเนย ผู้ใดอยู่แสงทองฟินแลนด์นั่นสีทุกคนเลย หัวแล้ว เรียบร้อยโอ้ยเลิศ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเป็นไง วาสนาเจ้าไห้เราไป
พอเพียงอยากเล่นแอป
คนกี่สงสารคือกันเจ้าก็ข่อย
แม่พอเพียงอยากเล่นแอปค่ะ
แอปอะไรคะสวัสดีค่ะป้าสีกดเข้ากลุ่มเด้อ
แอปดาวค่ะ
น้องชมพู่สวัสดีสวัสดีจ้า
แม่พอเพียงอยากเล่นแอปดาว
สวัสดีโบกมือทักทาย
สวัสดีโบกมือทักทาย
หนูชื่อน้องพอเพียงค่ะ
ค่ะ
บอกสิ
หนูชื่อน้องพอเพียง
กินกาแฟนาริตาจ้า ข่อยว่ากินก่อน ไปเอาถาดเข่ามาแม่ลูกพี่
พอเพียงกดดาวก่อน
ปูถ้วยชามอยู่ในลูก แม่เข้าไปดู เข้ากลุ่มอีหยังนี่คุณแม่แล้วว่าอย่างนี่ ฮะ แม่เข้า
โอ๊ะ
ดูไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้จ้ะเอาคือว่าจังสัน
เขาแม่ไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาหนูดึงแม่เข้ากลุ่มเลยเด้คุณแม่สมหมายเยอรมัน
ที่ดิน
เดี๋ยวเจ็บสักครู่
แม่
เออ
อาบา
เออเดี๋ยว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 งัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัดโบกมือทักทายโบกมือทักทาย เนย เนยอย่างก่อโอ้ยลูกความอันแก้วข่อยสิความอีกอู้ข่อยหวาดเสียว เนยสีธัญญา ให้ตัวสงสารเขาเออ อย่าให้อย่าให้ คนขี่สงสารคนเนาะโอ้ย แต่ว่ามันเป็น แสดงว่าเรามีเป็นคนที่จิตเมตตาต่อผู้อื่นเห็นไหม คนสงสารคนเขาไม่ได้เลือดเย็นนะ เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ใหม่เอ้าหมายถึงพี่บ่ให้พี่เปลี่ยนใหม่บ่ โอ้เนยสีธัญญา เธอมีช่อง YouTube แล้วสิโอ้ยดีใจน้ำเห็นบ่แม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้เงินช่อง YouTube อันแล้วไปเปลี่ยนอันเพจใหม่แม่ผึ้งก็บ่เอ้าย่านกแล้วก็บ่ไลฟ์สดว่าซั่นไปนำเบิ่งทีหลังโอ้ยแล้วเปลี่ยนย่านกน้องอันย่านกน้องนาริตะแล้วเปลี่ยนเพจใหม่พี่น้องแม่ผึ้งถ้าปกติพาแม่ผึ้งติดตามแล้วปุ๊บแม่ผึ้งจะแชร์ลงกลุ่มแม่ผึ้งคนจะติดตามแล้วหลายขึ้นไง อันนี้บ่เห็นแหมทั้งอยากไปพาลูกไปหาหมอทั้งอยากไปฉีดวัคซีนได้ค่ะ
ได้เลย
เลยบ่ได้ไปเลยไปส่งคนหาเอ้ายายนกแล้วคือบ่ไลฟ์สดที่ไหนได้ดอดได้ฮอดไอโฟน ได้ฮอด <laughs> ได้ฮอดเงิน YouTube โอ้ยสะอ่อน เปลี่ยนช่อง YouTube ใหม่เออดีดีดี เนยสีธัญญา เนยสีธัญญาชาแนลไปสันตัว ไม่สิเบิกเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไปเฮ็ดอัน หอยคุณแม่สมหมายคุณแม่สมหมายลองทักเพจนะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่งดึงเข้ากลุ่มดึงเข้ากลุ่มอันนี้ น้องเนยน้องเนยจ้าจ้า ป้าสีเข้าได้แล้วยังป้าสีป้าสีเช็คดูนะ เข้ากลุ่มได้แล้วยังนาริตาไลฟ์รอบที่32ถ้าเข้ากลุ่มได้แล้วจะเห็นรูปเขาโพสต์ต่างๆจะเห็นในไลฟ์สดที่เขาแจกทองเอ๊ะคุณแม่สมหมายนี่เข้าแม่ยังไม่กดอะไรหรือเปล่าคะเพิ่งเชิญเข้ากลุ่มแล้วนะ แม่เข้าไปแล้วเพิ่งยังเห็นแม่โพสต์อยู่เลยอยู่ในกลุ่มเดี๋ยวเพิ่งจะส่งลิงก์ให้ดูงั้นเดี๋ยวแป๊บหายจำเดี๋ยวรอสักครู่ ให้ไลฟ์สดได้สักอันนี้ก่อน สัก10 นาทีก่อนไม่มีคลิปไปลง YouTube <laughs> อีก10 นาทีนะแม่นะอย่าว่ากันนะเขาบ่เล่นไง อันสิไปเยี่ยมปืนเพิ่นอยู่เร็วๆเออ ไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปเยี่ยมก่อนเขาสิไปอันนั้นแมันบ่ อัน รอพินมาอุ้ยเลิศของพี่อันพินมาแล้วจักส่งไปเฮือนหลังใดสิไปน้ำหาอยู่บ้านเลขที่122ซอยดีมีสามหลังข่อยน้ำหากับบ่เห็นข่อยศูนย์ กดส่งไม่สองรอบแล้วเลิศดีใจด้วยดีใจด้วย ชื่อช่องอะไรเนยศรีธัญญานี่บอกน้องน้องสุพรรณีฝากชื่อช่อง YouTube ได้เด้อ ให้คนไปติดตามได้เก่งเก่งเก่งมาก ผู้ติดตาม 1,000 คน ชั่วโมงดูครบ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็กรอกชื่อที่อยู่ กรอก ยื่นอะไรเขาเรียก ยืนยันตัวตนอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็รอรับพิน ส่งเขียนชื่อที่อยู่ มันก็ยากอยู่เด้ ช่องยูทูบ บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ เด้ แม่ผึ้งคนติดตาม 4,000 กว่าจะ 5,000 แล้ว ลงคลิปมั่วๆ ไป บ่มีคลิป ไลฟ์สดอันนี้ แล้วก็ไปลงยูทูบ สวัสดีเพื่อนทางยูทูบ สวัสดีพี่จุ๋มฮ่องกงจ้า งัดตัง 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 งัด รอเชียร์บีพี บิ๊กแพลว สิมีฉากอีหยัง เขาเจ้าแฮงเรียกร้องฉากฟินๆ นะแม่ ฉากฟินๆ นั่นแบบว่า สิไปว่าอันน้ำของหัวอันแม่มาอยู่ในห้องอะเนาะ แอบคุยกับผู้สาว มันน่าสิมีเพลงอีหยังเข้ากับสตอรี่นี่แหม สตอรี่คุณพ่อคุณแม่น่ะแหมเนาะ โอ้ย อีหยังเด้อ เดี๋ยวทิ้งไว้นะเฟซ เออ ได้ ได้จ้า อุ้ย น้องน้ำตาลก็มา เชียร์น้องน้ำตาลจ้า น้องน้ำตาลสู้ๆ เชียร์หนูด้วย ฮ่าฮ่า เชียร์ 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 อันเธอ คุณแม่เธอนั่น <laughs> บ่ได้ไปเบลเยียมนั่น ดูแลกันเด้อ ดูแลหัวใจกันด้วย เขาบอกว่าดีได้กลับไปหาลูกสาวว่าซั่น เออ ลูกสาวน้องน้ำตาลมา เชียร์น้องน้ำตาลด้วย น้องน้ำตาลสู้สู้ น้องน้ำตาลสู้สู้ อย่าด่ามาเด้อพี่น้อง ข่อยเชียร์เบิด คู่จิ้น คู่พี่ คู่น้อง คู่เอื้อย คู่อ้าย ข่อยเชียร์เบิด <laughs> รักรัก เชียร์เชียร์ เดี๋ยวให้ถืกเลขก่อน พี่มิมี่ให้ถืกเลขก่อนเด้อ คุณน่ะ พี่มิมี่กับมา น้องน้ำตาลกับมา ได้หยังกิน <laughs> กินกาแฟนาริตะ พี่มิมี่นี่เป็นไอดอลของแม่ผึ้งเลยนะ ผอมลงได้ในพริบตา อัน IF ข่อยก็ F ก็ไอบ่ได้ ข่อยก็ลอยกินคือเก่า กาแฟก็ยังบ่อยู่ เออ ให้ลูกกินนำแหน่ว่าซั่น โอ้ย น้องหมีน่ารักเด้อพี่น้อง ข่อยอ่านอันน้องหมีแล้วโพสต์อันมาลัยให้หลานข่อยละไห้นำ <laughs> ข่อยซึ้ง ข่อยซึ้ง ข่อยมัก เออ พี่น้อง หมีนันทิดา ดาวคะนองนี่ มีมี่ฟินแลนด์แสงทองเด้อพี่น้อง เออ 8 ล้านคน เออ เป็นหยังครับ เป็นหยังครับ
อยากกินลูกอมเป็นแข็งๆ
อันนั้นค่ะ แบ่งพี่เขากินหน่อย อยู่ไหนวะ มันไม่มี อ่ะ แบ่งกิน แบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน เออ นั่นแหละ <laughs> เชียร์ด้วย เชียร์ทั้งน้องน้ำตาล เชียร์ทั้งมีมี่ เชียร์ทุกคนในแสงทองฟินแลนด์เด้อ ปังๆ เขาอันนั้นเด้พี่น้อง แสงทองฟินแลนด์นี่ผู้ใดอยู่ปังเด้ ข้อยเห็นแพรรี่ออกป้ายแดง ข้อยเห็นวินเนอร์ออกป้ายแดง ข้อยสะออน จักหน่อยหนังตุ้ยก็สร้างเฮือนออกป้ายแดง อุ้ย ปังเด้อ ปังปัง ใครมาอยู่แสงทองฟินแลนด์ปังปัง มีความ ขนาดแม่ผึ้งเป็น FC ตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆ แม่ผึ้งยังมีอันรายได้ก๊อกๆ แก๊กๆ ขายของมื้อละ 5 กล่อง 10 กล่อง เออ แต่ละบ้านนี่แม่ผึ้งก็แพ็คไปส่งไป ยังพอได้พาลูกไปหาหมอเดือนหนึ่งสองเทือสามเทือลูกก็เป็นออทิสติกเนาะกับ
เขาบอกให้ตักเวลา
คือว่าน่ะล่ะพี่น้องไปถึงจะใส่บัตรคนพิการแต่ว่ากะ ค่ารถค่าล่าค่ากับข้าวกับน้ำไปแต่ละเทือบ่ต่ำกว่า500พี่น้องหอบลูกไปไปผู้เดียวก็บ่ได้คนหน่อยก็หอบอุ้มกันสองคนข้ามถนน จอดรถกระเสียงนั่น <laughs> ไปก็เสี่ยงพยันอันตรายอหย่างอู้ สุดยอดชีวิตต้องสู้ต้องสู้เด้อคนให้กำลังใจทุกคนใครมาดูแม่ผึ้งขอให้มีกำลังใจขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้สู้สู้กับชีวิตเจออุปสรรคอะไรที่ยากลำบากก็ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเด้อเฮามาสนุกกันดีกว่าพี่น้อง เบิ่งหมอรำแพรวพราวแสงทองวันนี้มีใครมามั่งเอ่ย มีพี่เด่นชัยพี่เด่นชัยก็น่ารัก
มันไม่ได้
พี่เด่นชัยพี่อะไรอีก พี่เด่นชัยพี่อันใหม่พัชรีบอกพี่พุ่นเด้ <laughs> น้องข่อย น้องหมีน่ารักพุ่นบอ เห็นบอวางตัวดีข่อยมักแล้วเว้ามวนแต่ยินแว่วๆว่าเราสถาบันเดียวกันก็ข่อยแมนบอมอสารคามแมนบอ <laughs> เด็กมอสารคามแม่นบอจักแมนบอแมนล่ะข่อยยินแว่วๆเลย มอสารคามซิตี้
ขอบคุณครับ
แมนบอบุพี่หมีไปละไปบุไปละคือแล้วเฝ้าไปซ้อม พี่หมีน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นพี่หมีใจเย็นเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักกว่านี้พี่หมีแม่นอันมอสารคามบ่จ้าขออนุญาตถามนิดนึง แม่นบ่ เห็นแววแววจักแมนบ่แมนนั่นมมสเย่มมสสู้สู้ เพิ่งคณะบริหารจ้าเพิ่งคณะบริหารปโทเด้อ MBA
น้องกิน
MBA โทต้องท้องโตจ้า โทต้องท้องโต เรียนอันปวดตีอยู่มออุบลผีบ้าผีบอเรียนไปปวดหัวมีผัวดีกว่า <laughs> พ่อบ้านเป็นสร้างสมรถจ้าแฟนพี่มีกับสร้างกันหุ่นห้อยเฮยอหย่างเต็มหุ่นหลังบ้าน ซ่อมรถซ่อมละข่อยถือรางวัลที่หนึ่งข่อยถือรางวัลยังไงข่อยสิแจกติดนักร้องข่อยสิแจกมาไล่เด็กๆ <laughs> จิตที่เป็นผู้ให้ย่อมดีเสมอเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นซะอันให้ที่เฮาบ่มีให้ที่เฮาพอมีกำลังเด้อพี่น้องถึงเฮาบ่มีกำลังบ่มีเงินสิให้มาไล่นี่เบิ่งช่อง YouTube พี่หมีน้องน้ำตาลแม่จูนแม่อิหยังทุกแม่อยู่ในแสงทองฟินแลนด์นี่เบิ่งอย่ากดข้ามโฆษณาของแม่ผึ้งนำเด้อ <laughs> จะกดข้ามโฆษณาเด้อ
กัดสิ
เพราะให้ได้เงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเบิ่งหมาน้อยสองตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเห็นหยังกันทำอะไรกันฮะ
ยังกินอมยิ้ม
ว้ายกินข้าวแล้ว พี่ภูถาดข้าวอยู่ไหนลูกเงินกับหกแล้วพี่น้องจักอีหยัง <laughs> สินค้าก็อยู่ที่นี่ล่ะแก้วเหลือ4 ใบเด้อพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงโทรศัพท์
ด้วยพี่
อย่าญาติกันอย่าญาติกันลูก ให้กำลังใจทุกๆคนบ่มีมาอะไรก็ไปดูช่อง YouTube หันคนที่ทำ YouTube อันบ่กดข้ามโฆษณาเขาก็ได้รายได้จากตรงนั้นเราบ่มีมาอะไรเราก็ให้กำลังใจอย่าไปพิมพ์คอมเมนต์ลบๆอย่าไปพิมพ์คอมเมนต์อะไรที่ให้เขาเสียกำลังใจอุ๊ยน้ำตาลขาใหญ่อุ๊ยพี่มี่ อีหยังอุ้ยพิมพ์คอมเมนต์เขาเสียความมั่นใจเสียความหลบๆแม่นยูตีเพื่อก่อแต่ว่าคุณก็ต้องใช้คำพูดที่สละสลวยไม่ใช่แบบว่า คิดจะเม้นอะไรคิดจะพูดอะไร รักษาน้ำใจกันบ้างนะแม่เออเนาะ นอนนอนน้องอ้วนมาแล้ว Love Forever สวัสดี จูฮุกรู เออ FC แม่ผึ้ง10 ล้านคนดูเมื่อนี่ข่อยใส่แอป <laughs> เอาโฮมกับกล่องนี่พี่น้องอุ้ยแอปอย่างนี้มันคือบ่โสภาแท้พี่น้องเอาไหมอุ้ยมันบ่หายแล้ว ให้กำลังใจทุกคนสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
ยังไม่ทา
ดูไม่ได้รอบที่ 31 ยังดูได้เลย
แม่ยังไม่ทา
โอ้ยตาย ผู้ใดเนาะพี่มิมี่พี่มิมี่อยู่บ่จ้า
ทำไม
อันเฮ็ดให้คุณแม่สมหมายแน่แล้วเขาอันนี้บ่ได้แล้วเขากลุ่มบ่ได้ <laughs> แอดมินอยู่ใส่นอเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจักนาทีแล้ว โอ้ยตายตายแม่พึ่งสิเฮ็ดจังไดเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาไปเอาเครื่องแดงให้เห็นแล้วก่อนเพราะว่าเครื่องนี้ไลฟ์สดอยู่มันเฮ็ดบ่ได้
แม่
เออเออเออไปเอาโทรศัพท์เครื่องแดงมาก่อน มันต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งทำเพราะว่าเครื่องนี้มันคาไลฟ์สดอยู่ ยายของค้าข่อยไข่มันกันเลยขวมค้าข่อยกันเลยพวมครัวใครก็บ่ได้กินโทรศัพท์ไปใส่อีกเครื่องสีแดงป้าป๋าโทรศัพท์ลูกสาว เอา
มันแบตหมด
เอาแล้วอยู่ไหนล่ะคะ
อยู่ที่นอน
เอามาค่ะ เดี๋ยวจะทำมันนี้ให้แม่
ยังเอาไม่เป็น
นี่หยังค่ะแม่อันคุณแม่สมหมายอันเยอรมันนี่แหม่ที่แม่เพิ่งเคยส่งลิงก์ให้แล้วเข้ากลุ่มบ่ได้แหม่แล้วฝากแม่เพิ่งซื้ออันห้ารอบแหม่แม่เพิ่งดึงแล้วเข้าแล้วเด้แอดมินผู้ใดอยู่ใกล้ฝากบอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาโทรศัพท์นี่เดี๋ยวนี้ไหนเอามา
แม่หน่อย
เอามา เอาโทรศัพท์มาใส่เครื่องแดงเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง
มัน
จักตุ่ม
อยู่ที่นอน
ที่นอนอยู่ไหนคะ
ที่นอนอยู่ตรงนั้น
คุณแม่สมหมายเยอรมันพี่หมีฝากหน่อยเด้อ นี่นี่เฟซบุ๊กที่เพิ่งเคยส่งไปให้แหม แล้วใจดีเด้พี่น้องแล้วติปมาไล่ทีมงานแม่พึ่งเชียร์โอ้ให้มิมี่ให้คนที่ไม่ค่อยได้มาไล่หน่อยแหมให้ทีมงาน costume ให้ทีมงานนั่นนักดนตรีแดนเซอร์แม่พึ่งว่า เออ คนนั่นหันทีมอื่นแคมปงแคมปัสนี่อุ้ยเขาได้มาไล่บักหลายกับแบ่งๆกันไปเนาะบ่แม่นว่าบ่ฮักบ่เชียร์เดี๋ยวพี่น้องฮักเชียร์หมดทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ใครพอนั้นก็แบ่งๆกันเนาะอย่าว่าแม่พึ่งเด้อแม่พึ่งรักแม่พึ่งเชียร์ทุกคนแฟดเอ็กซ์เพรสอย่างน้อยนี่ โอ้ยเฮ็ดจังไดจังสีซอยคุณแม่ คุณแม่สมหมายได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาโทรศัพท์มาพอเพียงพอเพียงโทรศัพท์อีกเครื่องลงไปไหนลูก
อยู่ที่นอน
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ที่นอน
ที่นอนตรงไหนไปหามาหา
ที่นอนตรงนั้น
เอาลูกเต้าก็ได้
หาแม่
เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า
โทรศัพท์
เอาสู่อยู่สายอยู่สาย
มันแบตหมดแล้ว
เอาแบตหมดก็ทำได้อยู่ แล้วเอาไว้ตรงไหนคะ
เอาไว้ตรง
น่ะบ่มีซ้ำ โอ้ยบ่ได้เว้าดนดอกพี่น้อง ลูกเต้า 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 เออ ให้กำลังใจ อย่าเม้นบ่คิดแม่นอีหลีวาสนา อีหลี เที่ยวนั้นจะผู้ใดไป อย่าแอวอย่าไห้มามามาคุณแม่หยังได้หยังกินมื้อนี้มีหยังค้ำ
ถ้าเพียงอยาก
หืม
แม่ยังไม่ได้ทาแป้ง
เออไม่ทาก็ได้แม่มีแอปปากแดงแล้ว แล้วเราจะเปลี่ยนแอปมันก็ไม่ได้อีกนะ
ไหนปากแดง
นี่ดูในโทรทัศน์โอ้ยดูในอันนี้เนี่ย ดูในแอปนี่ เห็นไหมพอเพียงในแดงไหมหันนั่นพอเพียงก็แดง เออ no no นั่นแหละลูกไส้เป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> จะถือยาซาเด้ออย่าถือยาซาป้าตุ้มสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะป้าตุ้ม มาดูน้องพึ่งอีกแล้ว <laughs> น้องพึ่งเลยเด้เออเวลามีอันผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากเป็นน้องน้ำเขาเนาะเขาแต่แม่พญาไงแม่พญาไงได้อย่างกินแรง ใบสะพู ใบสะพู กับอะไร มีถั่ว มีอย่างอีก
พี่พี
มีกับแก้ม
หนวกหูพี่พีลดเสียงหน่อย
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าเห็ดอย่าเห็ดมะข้าวขัว เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้าวให้ลูกกินโอ้ยมาหน่อยค่าร้านคนดูน้องพอเพียงกินข้าวยังค่ะ
Got it.
พี่แอ๊ยังเลย วัน นี้
I got it. I got it.
เพิ่งทำงานหลายอย่างเพิ่ง
เนี่ย
แพ็คของแพ็คอะไรมีลูกค้ารอบเย็นก็เลยเคลียร์งานเพิ่งเสร็จ พาลูกอาบน้ำเบิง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 มันโซฟาไม่ข่อยได้สีห้าง เอ้าเอ้ายายของขาเอาซ้อแมวยายของขาข่อยไข่มันก็เลยขวบขาข่อยก็เลยบวมขัวไข่ก็บ่ มุนบัดนี้ล่ะที่หลับที่นอน
I got it. I got it.
พอแล้วพอแล้วลูก
I got it.
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคุณแม่สมหมายเห็นไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาเล้าเข่ากลุ่มก่อน คุณแม่ อันป้าสีเข้ากลุ่มได้แล้วยัง เวลาข่อยสิเบิงข่อยก็ฟ้าวส่งลิงก์
พยายามจะต่อให้แม่
เดี๋ยวถ้ามันมาแล้วเพิ่งส่งลิงก์ให้ดีกว่าเออเจ็บเจ็บ
พยายามจะโดดให้แม่ดมค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 กดออกแล้วเข้าใหม่ เออ กดออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
พี่พี
เออแมน
ท้องฟ้ากัน
เด็กๆสนุกสนานโอ้โหโซฟาใหม่พี่แอ๊ะเออพ่อเขาซื้อมาให้น่ะ
พี่พีมากระโดดกัน
ไปเห็นไปนั่ง
พี่พีมากระโด
อ่อนอัวบันเทิงศิลป์แมน
ดพี่
คอยเตรียมอันนี้เขาก็เตรียมไปแล้วเนาะแนวเบิ่งจอใหญ่ข่อยเตรียมไปแล้วนี่ข่อยเตรียม เดี๋ยวเสียบต่อสายก็ใส่ได้เลยข่อยเตรียมไปแล้วจอใหญ่ข่อยเบิ่งส่วนตัวข่อยลำโพงข่อยก็เตรียมไปแล้วกระหึมซ้ำนี่ล่ะ อันอยากได้อันโทรทัศน์เครื่องใหญ่ๆเปิดใส่คือจังเขาไปเห็นอยู่เฮือนเขานะอยากได้อยากได้ แต่ว่าเจ้าของก็สิได้เฮ็ดใส่งาน YouTube ก็เลยเอาแบบนี้ เอาแท็บเล็ต Windows แทนเฮ้เออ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  โอ้ย เดี๋ยว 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 เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าวเด้อ อิ้ว อ้วนอัวบันเทิงศิลป์ <laughs> มาล้างผัก ลูกชายใหญ่จักเสียไปใส่ บ่มีคนเอิ้นใส่ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด จักโมง 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง โอ้ย ลูกเต้า หาข้าวให้ลูกกินก่อนเด้อสั่น หาข้าวให้ลูกกินก่อน ได้หยังกินแลง โอ้ย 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 มีหยังกินแลง ของแม่ผึ้งได้เมี่ยงคำพี่น้อง พอเพียงกรรไกรแม่ นี่หยังนอนนี่ อ้วนอัวบันเทิงศิลป์ รังสิตหนาวบ่ เย็นๆ จ้า คุณแม่หน่อยน้องเกลนนทใสจ้า FC คู่จิ้น FC <laughs> น้องน้ำตาลเข้ามามื้อนี้ อิ้ว อยากหัวเนาะ เชียร์หนูหน่อยว่าซั่น แปลกเด้แม่ผึ้งค่ะ แม่ผึ้งเขียนเชียร์ผู้ใดนี่ เข้าไปในกลุ่มนี่ ลุงคราวเดียวเด้ มีมาแรกๆ แม่ผึ้งแชร์เขาเลย แชร์เฟซบุ๊กส่วนตัว คนไปติดตามแล้วบึมๆ เลย เออ รังสิตหนาวหนาว สวัสดีค่ะแม่หน่อย สวัสดีน้องฝ้ายมาเลเซีย สวัสดีแม่ดารุณีไม้แก้ว แม่หน่อยคนสวย <laughs> แอดมินนาริตาคุณเนี่ยนี่ แอดมินอันกลุ่ม FC น้องนาริตา <laughs> แอดมินกิตติมศักดิ์ โอ้ตายอีพ่ออีแม่ แอดมินกิตติมศักดิ์ ตั้งเลยว่าติ อันแม่หน่อยแล้วแค่ถือกดเนาะ แม่ผึ้งกับขี้คร้านกดอนุมัติให้เนาะ แม่ผึ้งบอกแม่หน่อยมาเป็นอันแอดมินซอยเด้ แม่หน่อยว่า แม่หน่อยแชร์อย่างเดียวเด้อ แม่หน่อยกดบ่เป็นนะเด้ ดีใจ ดีใจ เออ คุณพ่ออยู่หน้าบ้านก็มาเบิ่งกัน คุณสามีก็มาเบิ่ง กินอันนี้จ้า เมี่ยงคำกำลังหาข้าวให้ลูกกินอยู่จ้า โทรศัพท์เครื่องแดงตกลงไม่เห็นเลยนะลูก คุณน่ะ อีหล่าอีเลือเลย อีพ่ออีแม่ หลาดลงเลย น้ำจิ้ม ช้อนมายังลูก ช้อนมายัง อุ้ย ข่อยหวดเลย ข่อยหวดอย่างเดียว ค่ะ เบิ่ง อันมาแล้วเด้อ หมอลำมาแล้วเอิ้นเด้อจ้า แม่หน่อย <laughs> หมอลำมาแล้วยังไป มาแล้วไป มาแล้วยังไปว่าติ หมอลำมาแล้วเอิ้นเด้อพี่น้อง มีผู้ใดแน่ อยู่แน่ อยู่ในนี่ มีแม่หน่อย มีอันน้องเกล มีผู้ใดแน่ มีผู้ใดแม่ มีน้องชมพู่บ่ผู้นี้ อีกผู้หนึ่งผู้ใด ผู้สดี <laughs> ยังอยู่เบิ่งกัน เบิ่งเป็น เบิ่งลูกเบิ่งเต้า เบิ่งเป็นหมู่กันเด้อ
แม่
มันเป็นยังไง
ไปเดินเล่น
โน กินข้าวกินเมี่ยงคำกับแม่ไหม ไหนข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอ้ มีก๋วยจั๊บ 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 ป้าป๋าเขาซื้อก๋วยจั๊บมาให้เด็กๆ เออ ไม่กินก็ไปงั้น ไม่กินก็ไป ไม่เป็นไร นี่ มีก๋วยจั๊บลูก มีก๋วยจั๊บ แม่พันถุงพลาสติก ยังบ่เล่นนั่นบ่แม่หน่อย หาข้าวให้ลูกกินก่อนจ้า ก๋วยจั๊บไทยจ้า คุณพ่อเขาซื้อมาให้ คุณพ่อว่าคุณแม่บ่มีเวลาทำอาหาร อยากกินหยังเพิ่นก็สั่นมาให้ <laughs> เพิ่นออกไปตลาด เพิ่นย้านเมียติดโควิด เราเจอคนที่ดีเราก็ต้องรักษาไว้เด้อพี่น้องคู่ชีวิตที่ดีเราก็ต้องรักษาไว้เด้แม่พึ่งโชคดีพ่อบ้านเราเป็นคนขยันเราเป็นคนทำงานเป็นคนทำมาหากิน ถึงจะดุไปนิดถึงจะไอ้นั่นไปหน่อย <laughs> ถึงจะเสียงดังไปหน่อยแม่พึ่งก็อดทนเอาอกเอาใจคุณสามีผลหมากรากไม้มีกับหาให้อยู่ให้กิน อภิรุจีสวัสดี อันในเพจเขามีคนทักไหมมันดังเลยปิ๊งปิ๊งไม่ได้ดูดูให้หน่อยเด้อ อย่าโยนอย่าโยน ใส่อีหยังเนี่ยนี่ อุ้ยซาลาเปาก็มีป้าป๋าซื้ออะไรมา
แม่จ๋า
จ๋าจ้าจ๋า
เพียงผมผ้าค่ะ
เด็กเก่งมากจ้า อภิรุจีโอ้ยวันเกิดนี่นา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดอภิรุจีมุ่งเกมกลางจ้าขอให้มีความสุขมากๆเด้อ แอดมินคนสวยของแม่พึ่งช่วยแม่พึ่งตอบเพจตอบ เฟซได้ยอดเยี่ยมมากขอบพระคุณขอบคุณขอบใจ <laughs> I love you เดี๋ยวรอบส่งของต่อไปปีใหม่วันเกิดรวบกันเนาะ เอาบ่อน้ำหอมอาหรับ ใช่น้ำหอมไหมอภิรุจีแม่พึ่งแจกน้ำหอม วันนี้แสดงกี่โมง พ่อบ้านหนูเผาข้าวหลามให้เมียกินค่ะสุดยอด เห็นบอก
แม่พอเพียงหนึ่งขวด
อันตั้งแต่สมัยแม่พึ่งท้องบอกพ่อบ้านแม่พึ่งนี่หอดว่างเกือบว่างรองเท้าบ่อยากให้เมียกลมเห็นไหม ว่างรองเท้าให้ออกไปทางให้ยางออกมาแบบว่างเท้าแบบคนญี่ปุ่นน่ะไหมว่างเลี้ยงออกไปข้างนอกให้ซุกง่ายๆนะมาแล้วเด้อว่าสั่นโอ้จบไล่ก่อนดอกจ้าหมอลำมาแล้วขอประทานอภัยเด้อพี่น้องอันคลิปนี้จากกันไปด้วย เมี่ยงคำยั่วๆบ่ได้กินให้เบิ่งจ้อยจ้าเอาไม่เด้อจ้าเด้องวดหนางวดเนื้อหมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้วกราบสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่พึ่งลูกสามเซียน
เซียน
ซ่า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไม่เจ็บไม่จน
ชมยาจนอยู่
อยู่รอด
ปลอดโควิดสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บปิดคลิปลูกปิดคลิป
จุ๊บจุ๊บ